สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ เฮียอยู่ที่จุดชมวิวเนินนางพญานะครับผม จังหวัดจันทบุรีนะครับ ใครที่มาจันทบุรีนะครับ ก็ต้องมาเยือนที่นี่ให้ได้ด้วยนะครับผม จุดชมวิวแห่งนี้นะครับ เป็นเรียกว่าจุดชมวิวฮิตมากนะครับ ที่ใครมาจันทบุรีก็ต้องมาเก็บภาพนะครับผม และบริเวณใกล้เคียงของจุดชมวิวแห่งนี้ก็มีที่เที่ยวนะครับ ให้เราได้เดินหลายแห่งด้วยนะครับผม และจุดนี้นะครับที่นักท่องเที่ยวนะครับ ชอบมาเก็บภาพกันนะครับผม การเดินทางมาจุดชมวิวเนินนางพญาแห่งนี้นะครับ ก็สามารถปักหมุดนะครับใน Google Map มาได้เลยนะครับผม แล้วก็จุดชมวิวแห่งนี้นะครับ สามารถชมนะครับพระอาทิตย์ตกเลยนะครับ ตกตรงกลางทะเลเลยนะครับ จุดชมวิวแห่งนี้ถือว่าเป็นจุดที่สวยงามมากนะครับ สำหรับใครที่อยากจะชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่ทะเลก็มาชมที่จุดนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับสายเซลฟี่นะครับ รับรองว่ามุมถ่ายรูปนะครับ เยอะมากนะครับ แค่จุดนี้นะครับ ก็สามารถเก็บภาพสวยๆงามๆได้เยอะเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ จุดชมวิวเนินนางพญาของจังหวัดจันทบุรีนะครับ มีความสวยงามไหมเอ่ย ใครที่พอมีเวลานะครับ ก็สามารถนะครับ มาชมพระอาทิตย์ตกพร้อมกับวิวสวยๆนะครับ ที่นี่เลยแนะนำนะครับผม เมื่อเราถ่ายภาพตรงจุดเนินนางพญาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้เดินทางนะครับ เลยมาอีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อมาชมความอันซีนอีกจุดหนึ่งนะครับผมและความอันซีนอีกจุดหนึ่งที่เฮียได้กล่าวไว้นั่นก็คือ นี่เลย เจดีย์กลางน้ำนะครับผม แต่เฮียมองว่ามันน่าจะเป็นกลางทะเลซะมากกว่านะครับ มีความอันซีนนะครับ ตรงที่เจดีย์นี้นะครับ ตั้งอย่างโดดๆเลยนะครับ อยู่บนเกาะเล็กๆนะครับ ซึ่งจุดที่เจดีย์อยู่นะครับ กับจุดที่เป็นสะพานเดินมาจนถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ก็สามารถคิดว่านะ สามารถเดินเดินเดินต่อไปได้จนถึงเจดีย์แต่ถ้าน้ำเยอะก็อาจจะต้องมีการว่ายบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้เดินไปนะครับผมนี่แหละครับ ความอันซีนนะครับผม และใครนะครับที่เดินบนสะพานมาจนสุดนะครับ ก็จะมาเจอรูปปั้นของปู่ฤาษีนะครับผม ตั้งอย่างสง่างามมากเลยนะครับผม ให้ผู้คนที่มานะครับ กราบสักการะบูชาจบแล้วนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยนะครับ